ได้ความรู้เกี่ยวกับการหา
ค่ะ
ลูกค้าทาง Facebook
ค่ะ
ครับผมได้รู้ว่าFacebook เนี่ยมันปิดกั้นเราไว้อยู่ ได้รู้ขั้นตอนลึกความลับของ
เนาะ ใช่
Facebook
ใช่โอเค
<laughs> ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อณัฐพลชมพูจันทร์ครับชื่อเล่นเกตครับผม
อ่า คุณเกต ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ผมทำรับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋อโอเคแล้วหลังจากเรียนไป1 วันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ การหา
ค่ะ
ลูกค้าทาง Facebook
ค่ะ
ครับผมได้รู้ว่าFacebook เนี่ยมันปิดกั้นเราไว้อยู่ ได้รู้ขั้นตอนลึกความลับของ
เนาะ ใช่
Facebook
ใช่โอเคแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนบ้างอะคะ
<laughs> ครับผม ก็อยาก ให้เพื่อนๆลอง เปิดใจเข้ามาดู เพจของโค้ชวัด
อืม ค่ะ
ลองเข้ามาเรียนก็อาจจะได้รู้อะไรหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่โค้ชวัดแกจะสอน
โอเคเหมือนว่ามีเกร็ดความรู้ลึกๆที่อยู่ในนั้นอยากให้ลองเข้ามาศึกษาดูเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณเกตสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ